ก็จะบอกให้นะครับ สาม ปีที่ผ่านมาที่ผมอยู่ นะ แผนการเรียนคอมอังกฤษเนี่ย มันมีสองสิ่งที่ผมจะพูด สองสิ่งเลยนะ สิ่งแรกก็คือ ประทับใจที่อยู่แผนนี้ คือเราทำงานที่เราชอบ เราทำยูทูบเบอร์ นะ จริงๆที่เรียนมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า คือไม่ได้เรียนแบบสายนี้เลย พอมาเจอม หก จริงๆ เราค่อนข้างรู้นะ ก็มีการพัฒนาตัวที่ มากกว่าเดิมจากเวอร์ชันก่อนๆที่ก๊อปคลิปมา <laughs> ซึ่งคลิปก๊อปนี่ก็น่าจะลบหมดแล้วนะครับแบบซูเปอร์วินนะ เออ เดี๋ยวผมจะทำโพสต์ชุมชมให้ ใครเจอคลิปก๊อปช่องผมนะ แจ้งช่วยแจ้งหน่อยในโพสต์นั้นนะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้อีกที เนี่ยจะว่างนะเดี๋ยวทำให้ไม่ต้องกลัวนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ประหลาดใจก็คือ เราเป็นเด็กห้องสิบสอง เราเข้าแผนนี้ได้ยังไง เออ แต่ทั้งที่คนอื่นนี่ก็มีจากห้องเจ็ดห้องแปดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องสิบสองนี่ก็ได้ประมาณสามสิบเกือบสี่สิบคนรุ่นผมอะ แล้วก็หายสาบสูญไปเลยนะ ก็เลยประมาณ สี่ห้า คน สามสี่ คนแหละประมาณนั้นนะ อืม เออ ใช่ สามสี่ คนละนะ ก็จะมีห้องสอง ห้องผม ผมห้องสี่ อีกคนห้องเจ็ด แล้วห้องแปด อีกคนสองคนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ ถามว่าสิ่งที่ผมประทับใจในแผนคอมอังกฤษคืออะไร คืออย่างเดียว นะ เรียนแล้วมีความสุข คือถ้าคุณแผนไหนก็เรียนแล้วมีความสุขหมดแหละครับ คุณไปสายอาชีพ คุณเข้าไฟฟ้า คุณเรียนมีความสุขไหม ถ้ามีก็เรียนไป เออ นะ ช่างยนต์อย่างเงี้ย ตอบโจทย์การตลาดไหมยังไง โอ้ย บ้านกูช่างยนต์เต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย มีอู่ใช่ไหม ผ่าไปห้าร้อยเมตรเจออู่อีกแล้ว เออ ครอบคลุมขนาดไหนอะ ไม่มีไฟฟ้าห้าร้อยเมตรวะ <laughs> แต่มีกองกำลังไฟฟ้าใกล้บ้านแล้ว เออ โทรมาก็น่าจะ ถ้าไฟดับอะไรอย่างงี้ก็ได้โทรมา นะฮะ อืม สามปีที่ผ่านมามีอะไรที่ เราทำผิดพลาดไหม ไม่มีนะ นอกจากว่าเราโดดเรียนบ่อย เราไม่ตั้งใจเรียน เราโดดเรียนบ่อยมาก เราเล่นโทรศัพท์ เราก็ เออ เราก็เฉยๆอะ ติดศูนย์อะ เนี่ย แล้วเทอมล่าสุดกูจะติดไหม <laughs> อย่านะ คงไม่ติดหรอกมั้ง คงจะให้รอกูมั้ง <laughs> นะ งานก็ไม่ส่ง มีสองวิชาที่ไม่ส่งอ่ะ เออ นะ โอเค ถามว่า เราเป็นเจนหนึ่งอะ เราทำอะไรได้ดีมากน้อยแค่ไหน คงไม่ดีอะไรมากหรอก เพราะว่ารอบพอร์ตก็ อาจารย์ที่ปรึกษาแผนการเรียนก็ภูมิใจในตัวของห้องผมด้วยสมควรนะ เออ แต่ผมก็ภูมิใจไหมก็ภูมิใจอยู่ระดับแบบดีมากอะ เออ ถึงเพื่อนในร่วมชั้นเรียนจะไม่สนิทก็ตาม อาจจะไปติดต่างห้องบ้างอะไรเงี้ย เออ แต่ก็ยังพอคุยบ้าง บางถึงบางวันที่ผมเล่าให้ฟังก็คือ ไม่คุยเลย ก็เรื่องจริงนะครับ เออ ไปเจอรุ่นน้องนะครับ ก็ ไม่ค่อยทักทายนะครับ เออ จะเล่าให้ฟังวันนั้นแหละที่ผมได้ ที่ผมจะมาเปิดอันเนี้ย นะครับ เขามีซองจดหมาย แล้วก็เขียนชื่ออะไรๆผมแปะอยู่ลิงก์ YouTube ไว้นะ YouTube กับ Facebook แปะไว้ เอ้ยไม่ใช่ YouTube กับ ไอ จี ดิ แล้วก็แปะไว้ เออ พอแปะไว้เสร็จปุ๊บก็ ผ่านไปครับ วันแรกไม่มีอะไร วันต่อไปกูจะกลับบ้านนั่นแหละ เยอะชิบหาย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวมาเปิดอีกนะฮะ ถ้าถามว่าส่วนหนึ่งเองผมก็ เออ มัน มันก็นี่แหละ น่าจะเป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ย แล้วผมไม่เคยบอกเพื่อนว่าผมเล่น ไอ จี นะ เออ ใช่ และมีความลับที่บอกผมจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลายคนที่จะรู้จักชื่อผมว่าชื่ออีทเนี่ย ความจริงผมไม่ได้ชื่ออีทนะ เออ ผมไม่ได้ชื่ออีทนะ แค่นั้นแหละ กูบอกนั่นแหละ ไปหาเอาเองชื่ออะไร <laughs> แม่ง โคตรเกลียดเลย ก็ต้องมาเปิดเผยความลับที่อะไร mission complete แล้วเว้ย วู้ อย่างเงี้ย ความลับสามปีที่ชื่อเล่นไม่ได้ชื่อนี้นะฮะ <laughs> บางคนมันก็รู้ แต่กูก็เปลี่ยน ทำเป็นมุกตลกไง เออ นี่คนเดิมกลับมาแล้วเนี่ย คนเดิมของมอต้นกลับมาแล้วเนี่ย หายไปไหนไม่รู้ ไปดูดยาไม่ใช่ <laughs> ส่งดูดยาก็เฮียแล้ววันๆน่ะ หาเอ้ย